เจ้าวันนี้เราจะปามาแอวบ้านเนาะแม่แม่ยังกับเจ้าสุมาเตอะ
แม่แม่ตุ๋ย
แม่ตุ๋ย
แม่ตุ๋ยเนาะ
เจ้าแม่ตุ๋ย
เจ้า
เฮือนหลังนี้นี่โอ้ดูมันยังเป็นมุงดินขอถ้าอย่าเป็นร้อยปีป่ะครับ
กี่ปีแล้วแม่
เอา หกสิบสี่ปีเจ้า
หกสิบสี่ปีเนาะอ๋อ
แปลงสองพันห้าร้อย
อ๋อสองพันร้อย
สองพันห้า
แม่ชื่ออย่างนะ
แม่ตุ๋ยเจ้า
แม่ตุ๋ยเนาะแม่ตุ๋ยเกิดที่นี่เนาะ
เจ้า
ครับผมช่วยปาแอลเฮือนกับเนาะเขาจะบันทึก
อืม ขอ
ภาพเอาไว้สำหรับ
ขอขอไปแอวเงินแม่กับแม่ปาแอวคนนั่นแหละ
คนที่ผู้สนใจในภายภาคหน้าครับเชิญแม่เลยครับเชิญแม่เลยเนาะอ๋อ
เชิญแม่ประกันเลยค่ะเดี๋ยวน้องเตียวจะคนเชิญเลยเจ้า
ครับผม อ๋ออันนี้เป็นเปิ้นฮ้องว่าฝาไหลเนาะ
เจ้านั่นก็หลาย
ฝาไหลเนาะอ๋อ
อืม
โอ้ยังเป็นมุงดินขออยู่เลย อ๋ออ๋อ
นี่นี่มีที่ขอบักเก่าเจ้าแม่เนาะ
หมู่บ้านนี้ถ้าอย่าเหลือบักกี้หลังแล้วก็
อ๋อบักเป็นไรเจ้าแม่
อ๋อ อ๋อ โอ้ดูครับมีที่นั่งตรงนี้ตัว ที่นั่งตรงนี้เป็นห้องว่าตรงคมตรงเติน
เจ้า
อันนี้แต่ก่อนนี่กับแป้นน้ำนะแม่เนาะ
อ๋อ
เจ้า
อ่า
แป้นหม้อน้ำเนาะ
เป็นหม้อน้ำ
เป็นว่าน้ำ
เจ้า
อ๋อ
เขาเติมเป็นจัดม่วนเนี่ย
มีห้องนอนสองห้องเนาะ
เจ้า
ห้องนอนสองห้องโอ้
อืม แม่ไหนเงินหลวงเจ้าที่เราออกนี่แหละเงินหลวงแหละ
โหงามขนาดเลย
เจ้า
อ๋อนี่เงินหลวงเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นอันนี้เพิ่งเอาออกมาก้าเนี่ยไอ้ <laughs> ตัวโอ้นี่
อันนี้นานแล้วค่ะ
เนาะนานเนาะ
อันนี้นานแล้วค่ะ อันนี้ตาจะเป็นคนทำ
อัน ตาตาเป็นคนทำอันนี้เก็บไว้ใช่ไหม สวยมากเลยแล้วก็นะดูกระจกรุ่นก่อนเลย โอ้โอ้โหมีของ สะสมเยอะอ๋อ
งามงามเรียบร้อยมีประตูเรียบร้อยมาเก่าเลยนะ
อ๋อ
งามงามงาม
อ่า
ห้าร้อย
งาม
มีห้องนอนสองห้องอ่าเฮือนแบบนี้เขาเรียกว่าเฮือนสองจ่องเนาะ ตรงนี้เป็นว่าห้องลางลินนะห้องลางลินโอ้ยมีสามห้องอีกห้องเป็นรองมีสามห้องด้วย
แต่แต่นี่นี่เสริมมาทีหลังมุงหลังคาเนาะ
เติมมาทีหลัง
อ๋อนี่แม่เสริมมารุนกระเจาะ
แต่อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ก่อนขึ้นไปขึ้นนี่เนาะ
เจ้าอันนี้ก็ครัวไฟนะแม่เนาะ
อ๋อ
เจ้านี่กับครัวไฟ
โอ้งามแต่งามว่าเนี้ย
โอ้มีหน้าต่างน้อยๆครัวไฟด้วย
แต่อันนี้ ตาเพิ่นก็เป็นเจ้าไม้เนาะ
อ๋อ
เพิ่นก็
ตาช่างไม้ชื่อคุณตาอะไรครับ
ตาอ้าย
ตาอ้ายนามสกุลอะไรนะ
ใหญ่ทอง
ใหญ่ทองโอ้ อันนี้เราขออนุญาตบันทึกตาอ้ายนะตาอ้ายเราบันทึกให้เก็บไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูเนาะ
โอ้ อยากใหญ่บนอากาศแล้ว
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับ
ได้ได้ได้สบาย
นะครับเนี่ยเป็นภูมิปัญญาโบราณเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ไอ้ไอ้ตรงช่องที่เขาแสงสว่างเขาจะใช้กระจกเนาะแล้วก็ลอดออกมาให้เป็นแสงโดยเราไม่ต้องใช้หลอดไฟเลยอ่าฮะอ่าฮะ
นะแม่เนาะ อันนี้เป็นจานครัวแล้วแม่แหละเอาไว้
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้ออกมานี่เป็นเป็นครัวนี่ก็ไว้
เจ้า อันนี้เตาไฟนะแม่เนาะครัวไฟเนาะ
เป็นครัวอ๋อด้านหลังนี่เป็นห้องน้ำ
ครัวไฟนะแม่เนาะ
อันนี้ก็ ไว้ล้างถ้วย
อ๋อ
อันนี้มาไว้ล้างไว้ช่วยนะแม่เนาะ
เจ้
อ๋อ
อันนี้แต่ตอนนี้เป็นอย่าง
า
อ๋อ
หิ้งน้ำเลยแม่แหละ
นี่ก็เอาไว้วาง
นี่เป็น แล้ววางครัวจ้ะ
อ๋อ
เออเป็นหิ้งน้ำเหมือนกัน
หิ้งน้ำนะอันนี้ครัว
วางครัว
เป็นหิ้งน้ำเป็นครัวไฟ
ไฟนะแม่เนาะ
ค่ะ
เจ้า
อ๋อมีแผ่นนี้ตัวเนาะ <laughs> บัง
บังเวลาลม
อ๋อ
อันนี้กัน
แม่โตจากหลังนี้มาหกสิบสี่ปีแสดงว่าหลังนี้สองพันห้าร้อยหรือว่า
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยเนาะสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยอันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็อยู่วางของนั่นแหละ
วางของเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
มันตักพริกตักอย่างนะแม่เนาะ
ครับผม
เนี่ยตักพริกตักอย่างได้ก่อนเนาะ
ที่สำคัญคือ ที่นี่ยังเป็นมุงดินขออยู่เลย นะ
หก สอง สองพันห้าร้อยผู้ซื้อก็สามสิบมิถุนา
สามสิบมิถุนาด้วยทำทำไมแม่จำได้ด้วย
โอ้จำได้ตัว
ก็มันมันอยู่บนหลังคา
อัน
อ๋อ
อันนี้หลงเข้ากับแม่นะแม่เนาะ
นี่ครับมุมนี้เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยครับ
อันนั้นหลังเข้าเก่าแล้ว
นะ มุมนี้เราจะเห็นเลยว่า
มีได้มีเข้า
เนี่ยเป็นรางลินสองอัน วางอย่างนี้มันจะไม่รั่วมันจะมีเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมฮะก็เลยมีมีเสริมอันนี้ขึ้นมาเนาะ
อันนี้เสริมแล้วมันรั่วเองนะ
อ๋อร่วมขึ้นมา
อืม
มันเมินนะเนาะ
อืม
น่ารักครับ
อันนี้ตาก็แต่งคนเดียวหรอแม่เลย
ก็ก็มีลูกมือไอ้
หมกนะคะกันเนาะ
กาอ๋อ
ฮะจ้ะ
มีหน้าต่างสองบานในห้องนอน
ถ้าเราสีซี่ไม้ ซี่ไม้ของงาม
อ่า
เดิมๆใจ
มีช่องลมเป็นซี่
อ่า
แบบนี้นะ
มีช่องลม
น่ารักครอบครัวนี้อยู่กี่คนแม่สมัยนั้นอะ
แม่แม่งาม
คุณตามีลูกกี่คน
คุณตาก็มีกี่คนนะมีมีสี่
แม่เป็นคนที่ตาใดเจ้า
สี่คน
จริงๆมีเก้ามันเกิดมาตายก็มีนะเป็นคนสุดท้อง
โอ้
แม่เป็นลูกล่าใช่ไหมลูก
คนล่าเหรอ
ค่ะ
อ๋อคนที่เก้าเนาะ
ล่าครัวหอมนั่นแหละ <laughs> ลูกล่าครัวหอมโอ้น่ารักมากเดี๋ยวจะขอวนถ่าย
บอกไก่เป็นนะ
เนาะเดี๋ยวจะขอวนถ่ายด้านด้านนอกอีกครั้งหนึ่งเนาะยังยังไม่ได้ถ่ายข้างนอกเลยเนาะ
เอาเลยค่ะเลยค่ะสะดวกเลย
ครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายข้างนอกกัน อ่า นี่นะ บอกไว้เลยว่า หลังคากระเบื้อง ดินขอ ถอดดีๆเนอะ รักษาดีหมอมีทำแล้ว รุ่นนี้รุ่นพระหลอดละปูนเลยนะหลังคา
เก้าแหละ
<laughs> อ่า
แดงๆไม่เขียน
พระหลอดลำพูนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะเนาะเนาะ นี่ครับ เป็นเฮือน อ่าเป็นเฮือนในแบบชาวบ้าน นี่เราเป็นมุมให้ดูนะครับ ก็มีบริเวณบ้าน นะครับ ของ ริมน้ำ น้ำกวงเนาะอยู่ริมน้ำกวง บรรยากาศดีมากก็เป็นภาพความทรงจำเนาะ อยากพูดอะไรไหม พูดอะไรหน่อยไหม พูดถึงหน่อยไหมอ่ะทิ้งท้ายอยากพูดไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะก็อยู่เป็นเป็นหลานนะคะแล้วก็อยู่มานาน
ครับผม อ่าเป็นหลาน ครับ
ก็ถือว่าผูกพันกับบ้านหลังนี้อยู่ค่ะแต่ว่า
ครับผม
เราก็จะสร้างความทรงจำดีๆให้กันกับบ้านหลังนี้ค่ะให้กับตากับยายได้ดูค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณเดี๋ยวผมก็จะวนถ่ายรอบนี้อีกรอบนึงเมื่อกี้เป็นหลานของคุณ เป็นลูกสาวของของคุณยะคุณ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 ป้าเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่ครับมีคุยกัน
หลังกำลังซัก
เป็นที่สำนั่งคุย ผมถ่ายให้รอบบ้านนะ ตรงนั้นเราจะมองเห็น เป็นห้องครัว ครับ เดี๋ยวจะพาดู พื้นกระล่างหน่อย นะครับ เดิมจริงๆก็คืออย่างนี้ครับ เราจะ ต่อด้วยปูน
หมอก็มาดูมัน
พื้นเป็นดิน
มันนี่คือเก็บแต่ว่ามันมี
นะ มีเรือด้วยครับ เพราะว่าอยู่ริมน้ำเนาะ มีเรือเดี๋ยวเราจะถ่ายช่วงเรือให้ดู มีเรือมีเรือเก็บไว้ ติดน้ำกวง อันนี้เป็นบันไดหลังบ้าน บันไดหลังบ้าน อ๋อ มีสภาพของหล่องข้าวอยู่ด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง แล้ว มีห้อง อันนี้ขึ้นมา เราก็จะปิดท้ายกัน เนี่ยเราจะเห็นทุกบริเวณบ้าน มีโล่งเก็บ เราก็จะปิดฉาก นี่หน้าต่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบาน เป็นแบบลูกกรง ครับฝากคุณแม่ปิดท้ายคลิปเนาะกับครูตุ้ม เราจะปิดท้ายคลิปกันวันนี้ละ
<laughs>
<laughs>
เจ้าแม่มีอย่างฝากเออมีอย่างฝากบอกฟังเจ้า
เนาะอันนี้จะเก็บเป็นบันทึกความทรงีจำที่ดีเนาะ
เกี่ยวคนที่มันม เจ้า มีบ้านไม้มีเฮือนไม้อย่างอยู่อะเจ้าแม่แม่จะฝากอย่างของเจ้า
อ๋อ แม่ก็อุ้มเก่งเนาะ
เอามาเป็นได้เจ้าแม่สบายสบาย
ครับผม ผู้ยอมก็ได้เนาะ
<laughs> อุ้มยองก็ได้เนาะ
อู้ยองก็ได้เจ้า
ครับผมเนาะ เนาะ
เจ้า
ก็ คืออันนั้นเนาะบ้านไม้บ้านอย่างนี้ก็ต้องอนุรักษ์อะเนาะ
เจ้า
ครับผม
ของเก่าอะเนาะเจ้า
เจ้า
แม่ก็พูดจะอู้อย่างแล้วเนาะแม่ก็เจ็บแกวนก็อ้ว
จ้าขอบคุณขอบคุณแม่มากครับที่โอกาสที่หมู่เฮากับทีมงานได้บันทึกนะขอบคุณมากครับ
เจ้าเจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เจ้า
แม่นะเจ้าแม่
อย่างยิ่งครับสวัสดี
เจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าแม่
ครับ
เจ้า